กิจกรรมความเลี่ยรพระปิตายุทธสถีราวครั้งที่สาสิบเอ็ดวันที่สิบธันวาคมสองห้าแปดหนึ่งสิบเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งบัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันที่สิบธันวาคมสองห้าแปดข้าพเจ้า นาคมศัดแก้วขอเป็นวาจาสัญญาพิทักษ์มลถวีพุทธระชาธรรมบูชาสังฆบูชาและนาโตยาบูชาได้องค์พระคำปฏิและเจ้าองค์หลวงปู่สม็จรุนหลวงปู่วิญญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอบเทพยบเทวดาทั้งหลายโปรจงมันน้อมโม,มทนาในการสวดสัญญาของข้าพเจ้านี้ขอ,อนุภาพคุณร,ตรตัตนันต์ไตยครูบาอาจารย์และเทียบเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันคุ้นแก่การสวดสัญญาเมื่อต่อไป บืสวนชนุมเทวดาสมันตาจากวาริสุดตาเขียนตุตุวตาสัทธมังนี่ไรเจาะสาสนนันตุตุสมงกถังสักเคกาเมเจรุเปสิริสิครเตจันลเขวิมานีทีเปรับเถิจักขเมตรุนคณีเขีหาวัตถุมิหิเตปุมาเจยันตุเทวาชลัทธาวิสเมยักขัดขันดพานาคาติดันตาสันติเกยังไม่ได้ว่้ราว่าจะนางสาธโภชนตุธรรมัสวัณการโยมทันตาธรรมัสวัณกาโลอยมทันตาธรรมัสวัณกาโลอยมทันตาบทสวดนัมการสิทธิกถา นะโมตัสสะพกตัวอัฏฐตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพกตัวอัฏฐตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพกตัวอัฏฐตัวสัมมาสัมพุทธัสสะปุสวดสัจจกะยาคถานัตถิเมตสันนังกัญญังพุทุโเมิสนนังวัลังเอเตนะสัจจวัชินะสติมิเฮตุตุสัทานนัตถิเมตสันนังกัญญังธมโมเมิสนนังวัลังเอเตนะสัจจวัชินะสติมิเฮตุสปพทานนัตถิเมตสันนังกัญญังสังโฆมิสนนังวัลังเอเตนะสัจจวัชินะสติมหิานกโโถตอาาธิกถา มหากรุณาธิโยอธิยาสภาพะปัญญังเปต่อปรมีสภาประตสัพุทิปตมังเอตีนะสัจจวัชินะมาหุนตุสุปูปัตถวามหากรุณาธิโยอธิยาสภาวะปัญญังเปต่อปรมีสภาประตสัพุทิปัตมังเอตีนะสัจจวัชินะมาหุนตุสุภปัตถวามหากรุณาธิโยทุกขายาสภาวะปัญญังเปต่อปรมีสภาประตสัพุทิมุตตมังเอตีนะสัจจวัชินะมาหุนตุสุภปัตถวาบุสววสมัมหาสมัยสุดเอเมตังเอกังสมยังพระกรา สเกสุวิหารติกปีรถดุสิิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเกตนะสถิงมาจามัตติหิภิกขุตัติหิสเบวะอรันติหิตาสหิจะโลกุธาริหิทวัตตาอิโพยนะสนิปติตาหงติปุทตังทัสนัยพิขุสังกจัปอรัโคจะตุนนางสุเาวสกายกานางเทวานางอิแตนพุทธเสียงขุบักกวาสเกสุวิหารติกปีรถดุสิิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเกตนะสถิงมาจามัตติหิภิกขุตัติหิสเบวะอรันติหิตัสิหิจาโลกุธาริหิตทวัติตาอิกขุสังะจโพ ยานูนะไม่ยิ่งปีนะพราะว่าตนุเป็นสัเมยมะอุปัสสังมิตวาพระว่าตัวเศรษฐกจปฏิการานภาษีามติอันหวตาเทวตาใสยธปินัมะพะวัปุริโสชมันกัมมชิตังวาฝั่งภัษาิยอภาษาตังวาฝัางเซนิเชียเอวามีวัตถาวาสีสุทีเวสุอันตะไดิตาพระวโตปุตโตตุด่างสูอันแหลวตาเทวตาพ้นตามวิวาเดวายกัมมตังอัจฉริสมันแหี่วาตาเพระว่ตัวสศรษฐกิมักระงอมาภสษมหาสมโยปพระว่าสิมงเทวกายาสัมมาคตาครังตั้งมตาหิสัง อธิโหปราเทวตตาภวตัวสันติกีมังคตังอภัสติจตตระยพิบูสมาถังตุจิตตังอัตโนชุกามะกาสุสลาธิวะนิสตานิค้าเหตุตอัยที่ยานิสละขันติปฏิตาติอธิโหปราเทวตตาภวตัวสันติกีมังคตังคาหาถังปสิจเจตวากิลังเจตวะปลิขังอินทกิลังโอหัจัมมะเมชาเตเจตันติสุทัยวิมลาชูมันตาสุนันตาสุสุนักติอธิโหปราเทวตตาภวตัวสันติกีมังคตังอภัสติเยกติพุทธังสนังกตาเสนัเตฆะมิสันดิปยัพมิงปายามุสังเเเตตนทวะกยังปริส ดัพระควาพิคุมนที่สี่ยโนพิคุเวตัสสสุลุกทาตุสุเทวตาสันิปติตาโหนติตาตั้นเนยุตงกัเยปิเตภุเเอตุงอติตตัฒนังโตสัมมาสุพุตเตสัมปตนัตมายยวะเทวตาสันิปติตาอิสุงไสยตปีไมหังอตรีเยปิเตภสตินะคตะัฒนังโตสัมมาสุพุาเตสัมปิพุตนะนัตะมายเวะเทวตาสันิปติตาภูสติสยะปีไมหังอตรีอจิคิสมิิคือพิคุเวเดวเกยนังนามานิ ต่างปุนาถาสรารกรรมมณมสน่าสกโรทธาปสิทธิสมิติเอวมันติถุโขเตพิขุเพราะโตเจีสดสมวตัตรรูจักสีโลกะมนุกัสมิยถาปุม,มาตสัสสิตายีสิตากริปะลังมีตาตาสมัยตาปูถูสีโอฮาวัสดินาโลมหังสาวพิสัมภนโอต ไอ้โนโอทาตธรรมศาสตร์สุดทายวิปัสสนาเวลาเพีนโยมัาจะเตยตอวว่านี่ก็ปิดทะเวตาโตมันนี่สัตถาสาวเกศสารติเทวกายานพิฆาตเตวิชนธรรพิโยเตยจะอัตตปาไม่กะลงสุตตัวพุทธศาสนังเตตัมตระหินังมุทธศาสนาสังอภิคีตตะมัตถกุงสาสังอัตสติงสตังเกิคีตสาสนังมุทธศาสนาพระสงฆ์อภิคีตตัมมัตถกุงดิสาตุภาพตาหงษ์จันจัดสัพพังปิญญยะเพราะว่าคิดวานะจะคมมาตะโตมนี่สัตถาสาวเกศสารติเทวกายานพิฆาตเตยวิชนธรรพิโย เยียวห่งกิติอสมิุหินุปุปเสวตตสาสาวะยาขัภูมิมาทวาอิทิมนตชุติมตัวนะมตยัสสินนมัรธมนานิคขุมุงภิกุนังสัมปตินังชาสาหัสสาหมตยสขันตวินุทิมโตชุติมตัวนมตเยัสสินนมัมนานิมุงภกุนังสัมปตินังสาตากิลาติสาสายะขันตวินุทิมโตชุติมตัวนะมัตเตยัสสินโนมัรธมนานภิกขุมุงภิกุณังสัมปติิกุนังอิเจเตโสระสาสาหัส โมทัพมนาภิคุงพิคุณนางสัมติงวนังเวสสามิตาปิจิตตาใจยขันตะวินโนทิมโตหยุติมโตนัมติยสติโนโมทัพมนาภิคุงพิคุณนางสัมติงวนังกุมพิโรยให้โกยปุริสานิเวทนางปิญญนังสัตตัสหัสสังยขันต์นางปิยุปัสสติกุมพิโรยให้โกสบักเซนติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตะถุปัสสาติคณะบรนังสิบุติมหาราชายุติโส พุทธาปิตตะพาวินน้ำมาลายทิมตุถิมตัวน้ำติยสตินโนมาถมนาภิกขุงผู้กุณังตสดกุนังถ้าคิดนั้นจัดอสังราชาวิรุโหตระปะสาสติกุมภะธนังอธิปติอธิปติมหาราชายิสิโสพุทธาปิดตะพาวินน้ำมาลายทิมตุถิมตัวน้ำติยสตสินโนมาถมนาภิกขุงผู้กุณังตติกุนังปัจฉิมันจัดอสังราชาวิรุณปะโขปะสาสตินัคหนังอธิปติมหาราชายิสิโส พุตตาปีตสสะาวนะธมามหาพลาอยทิพตัวชูิตัวนะวตัยิสสินมัทธมนานพมงผู้กนังุตินังอุตตลันจติสังราชากุโตปัสสติขณังทิพติมาราชายทิโสพุตตาปีตสสะพวเวนมาพลายทิตัวชูิตัวนะตัยิสสินมัธมนานพมุงผู้กนังสุนังุิม่ดสังัตาละดูดขนะวากะบุชีนะวาูกอบกุโรกุตระลงทีสังจัตตารลเตมหาราชสมนตาจัตตารูทิสาทัทันลัมมานะอ มมยากุเตนถูกเวเตนถูกวิภูเจวิภูตัวสหเจนทันโหกามมัสิทจถอจะกินนุขันธุนิขันธุจับปานันโทปะมโยจะเรวิพูตัตมเตลิจิตตถินุจักขันธภูนารูละชายชโนโสภาอคูปัญจศิโกเจวัตินพระดูสุรวิจจะถ่ายเอตเจนเยจตาชโนคันธาปาสัตตบิะธัฒนนานิกลงผู้กันองสิงติวนัางอาถาคุลภสานาคาเวสาราสหัสติสกกรรมรัตลาขุปคา ปยาคาสายเพี่มนัสะทาตระถาจะอคุณคาเยสสิโนอิรโนมหานะโคสปะคัตมิติกุนังเยนาคัตไรชีสะสารันติทิพะิชาปกิวิสุจกขูเวสหายะสาเตวานะมัชปัตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภะยันตานาคาสุปันนาสันนมกังสูพุทธังทิตาวจิระอัตถินะสมะทังอสบัิตาพระตโลสวัสดีทิมโตเยสสิโน กัลละกัลชัมหมาหาพิสมาอสุรานาเวขสาเวปจิตติสุกิตติจะมหาธโรนโุจีสห์สถานจะปริปาบตาณังสัพพีโรจนะมาการใสในเทวเพื่อเตนังละหุปุทธมุปาขมงทัพอโยธานิพพเตเป็นกุณังสิปิติกุณังอาโปจะเทวะปัทวีจะติโชยโยตระขมงวัฒนาวัฒนาเทวาสมุมจีสัสสหงเมตตากลังกาอิกาคุเทวะยสัสสิโนทัสสิติทศชาคยสัพพินทวิโนอิทิมตัุติติมตูนะโมติยสสสิโนธรรมานาพุทธมุปาลองเถรติกุณัง เปนทูจัตถวาสารีจัสมาจัตถีเวมาจัตถสุนปนิษาเทวจันทบุคคลพรกตาสุริสูงนิสัทวาสุรเลมุกรกตานักขันนิปุรกตวาคูมัากาผู้แสดงวสวสิตุสโกปะคัปุรินโตทศิตทศถาคยาสปีนาโตเวโออิทิมนตตุติมตนัำสยิสสิโนวมมรทัมนาปิกงผู้กนังสำตินังอาทาคูสุบุทวาจจลมกิศกาเลวิติกาจารุชาจอมมาปุพานิพัสโนวุลนาสัตธรรมจะกรตัุตาจานิทึกโะ ถัาเรีาทกยาสัพเพนัตตวิโนทิมตัวตชูติมันวนวัตติยสัตินมัมนาพิุมุุนันเสพติงวนังธรรมนามหาธรรมนานมรุสสามุตมากิทธปฏิสกาอาคูอาคุมบัเตศิกาถาคูเรียวเทวเยจัโรหิตอัสิโนปะรคามหาปะรคาอุคูรเยวยสัตินโนเศีถาสทากะยาสัพเพนัตตวิโนทิมมันโตชูติมันโตวนนวัตติยสัตินมัฒมนาพิุมุุนันเสพติังวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคุเคณะสาวททกกายปามโมขา ตามมตาแล้วก็ชามิสกายจียะสิโนทะยังครับชนอยูุ่ทิสสาพิเติีทัเสตษฐีทัศธาคยาสปินอนัตตะวนิโนทิมตัวชุดิมตัวนุติยสติโนมาทำมนาพิคุมุพิวณังสัมปติงวนังเคมิยะตุสิตายามากาธกาจะยะสติโนสำการละไติตาจุตินามาจะัสวานิมมาริโนอากรวทาคุณะเมตตาสัศเศรษีทัศธาคยาสปินอนัตวณิโนอิทิมตัวชุดิมตัวนุติยสติโนมาทำมนาพิคุมุพิวณังสัมปติงวนัง สัศเทเตเทวะนิกาย,ยาสังพินนนะตัวนี้น้ำมันไว้น้ำมันไว้ยินะขตุยดจนยึดสถิสาหาปุตุชฉะติมะคิลังโอคติจันมนาสว่างรักขืมกลังนาคังัจทังวติตาติตังสุภาม,มาปรมาุมะโตจับปุตตะอิทธิมะโตสหะ ตรนักมโลติโตจะปสบคาสติงว่านางสาสัมลกนังาปรมิิติอุปปันนุชุติมันตุพิสมากายโยยยศติโสทเศถาอิสราอคูปเจกาวาสิวติโนเตสัญจัมเชชโตอาคาริโตบริวาริโตติจตปิปิเตินเทเวสพัมกิมลตนาปิมิปัสสะกนาสามหรออย่างตันธานปัาดานรมทธัมมตาริวริามาวุโมยิทกวินังอิติตหามหาสุสินัปซิปานิหัตะละมหัจัสลังกตวันะพิระวังยัตถุริสุทธตุสุ โุโกสถาสบัประจุธวติสง์โสยเส,สียงวเสตยตะญาสพังพิญญาพระกิตตวัน,นะจกุมาแตโตัวมีทสถานสาวกเกศสารเตธิมารสินาาิกระตาเต,ตวิชนาาพิาโู จะจะตปะมื่อกลงสุดต่พุทธศาสนาณวิตรหิยกรรมเนสังมวิติยงสเพวิชิตาสังรมามิสิตายสสโนมทันติสหัปติหิสาวกัตติชินิตตตติบุษสจุลชยยปกรณ์ณโมเมพุทธิตยสารตระณะตยธรรมิกาติชัปะสิทธิปรสิทธิวานายะนาลายปะระมิสราสิทธิพระมาจีอินทาจตุโลกะกมีรักจการสมุทธาปุตุงกังกาจัตตปรมัจฉัยะปะสิทธิพุนุเตเชยเชยะธนิธนิอุทธิอุรธินทีนาธีชยะชยะกาคนละตัวละนิสัยนี่อะไรใส่สินะเมรุ้ได้เจ้าลนะ พลนราชีชยะชยะกบีรัสบีดากรีนทันาคีปิศัจพุตตะกิชยะชยะคุณิมิตตาโรคีชยะชยะสิงคีสุทานะมุขชาชยะชยะวุณะมุขสาราชยะชยะจำปาทินาคะกุลกันถูกชยะชยะัจฉุณนตุดงสุกะรัพุชงสีหะพยคระดิปาเขยะชยะวุณะมุขยอยตาชิตาชิตาเตนาดีปุณะสุทธินรดีจุชยะชยะสุขาสุขาชีวิชยะชยะธนีตะเลตถาสิชยา เชยเชยะทุชนีสันติสถานเชยเชยมังกรัญญาพระโอเคีชยะเทวานิยกขกตเชยเชยะรักเศสสุรพุทธตชาเชยเชยะพรหมีลักษณะเชยเชยะอะไรช่นทีตัตฑชัยเชยเชยะปฐวิงสับพังเชยะเชยะอัตหลันตาจะเอปเจกัพุทธสาวังเชยเชยะมเหสีโรฮารฮดินเทวาเชยเชยะประมาสุรโขทิยะเชยะนาคูวิรุณนาคูวิรุณปรากฏจันทิมารวิอินโถจะเวนะเตโยจักูเวโรวารุนณปิจะ อคิวายโยจะปายชุนหกุมาโลทัตตันตะโกอัฏฐานสามาธิวาสิทธิตาปภาษาทธโยอิสินุสาวกาสัภะเชยะรามุพุะเตยเชยะธมโมจะสังโฆจะท่าสะปาโลจะเชยะกังเอตินะเชยะเอตเอตเอชยะติชินะเชยะตุถิมุตเตเอเตนะพุทธติชินะหกตุเตชยะมะขลังเชโยปิพุทธสัจสิมโตยังมัสสัจะปิปะโตประทิโยโคเซมทิมุตเตยปโมนิตาเชยะตาสาสภำมัคณาเมีโนุเชโยปิพุทธสัจสิมโตยังมัสสะจะ ปัปมโตประดิยโอโคเซยมที่มติปรโมทิตาเฉยยะตถาอินทามิโนชัยยปิพุทัสสิมโตเองมรสจะปเปมโตปราิยโยโคเซยมที่มติปรโมทิตาเัยยะตถาทวคณามิโนชัยยปิพุทธัสสิมโตเองมรัสจะปปมติโตปริโยขุโคเซยมที่มติปรโมทิตาชฉยยะตถาทุปันนามิโนชัยโยปิพุทัสสิมโตเองมรัสัจะปเปมโตปริยโยโคเซยมที่มตีปรโมทิตาชัยยะตถานขนทนามิสโน เฉยโยปิพุทธศัตสินมาโตยังมรดสจปรีมโตเปรยเฉยอุโคเสมปฏิมติปมุทิตาชฉยะตตาสัพรามคขณาอิสโนชเฉยอนโตปริยามุเรศกายนังทิวตโนโตอวังตะวังชฉยโยหงอิเจสุเฉยะมังคเลอประชิตตับังกีสิสิบระวิปโปเลอภิสเกตตะบุตะนังอาคาปโตปมุทิติทุนกตังตุมังกลังตุปปะตังตุติตังสุกนโนตุมุตโตจัตุยิถรรมพระมิจจันติสุระกินังกายะกังมวจักกังมังพระกินังพระกินังกัมโนกัมังนิทิเตพระกินาพระกินานิกตะวันนบ ตอัตรัตถาสุตตาวิรุณาพุต it like no ัสสเสนสอรุคาสุติตาโหตัสสะตัปพิหียติพิเทนตุโพนโตเยเทวาอัสมิงธานิอธิคตาธิคายุกาสะตาโนตุสุกิตาโหตุสัมปทานรักขันตุสัพพะสะตานังรักขันตุชินาสะสนังยากาจิปัทนาเตสังสัพเพตุเปร็นตุมโนรัฐายุตตะกาลีปวสันตุวสังวสาวรากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวรเดตุจัสัพพทากะเยสุขังจิตตตุกังอัตหันตุยะถาตังบวสวดธรรมะนิยามะสุตังเอียวมิสุตังเอกังงตััมยกวา สาวัตเท ANS, ียงวิหารติเชตตะวณีอนาคกัปินทิกาสาอารามิตตะรคบเพราะว่าพี่ขุมวันสิ์ีพิเกวติพนันเดติติพิขุมวัตโตปิยสุสมะวายแตะเท่าจักอุปาัาวาพิคุยตถาคตนานังอนุปาัาวาตถาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสเพตังคาลานิจติตตังไธฐานคตโตปิสมุจติอภิสมิติอภิสมุจิตวาอภิสมิตวาจิคติเิติติมัจะปวิปทัจจิววิรติวจติอุตานิกรติถ้าเพสังฆาลานิจติ อุปัฏฐาวาภิกเกวตถาคตานังนุปัฏฐาวาตถาคตานังอิทิตะวะสาธัตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังคารุกติตัง้งตถาคตโตอภิสัมปุจจิติสมิติภิสมภิสัมปุจจตาวิสมิตวาอจิคติเทเทติปัญญาปิติปตะปฏิวิริวติบุรีพัชติอุตติกรณิตเปสังคารุกติอุปัฏฐาวาภิกเกวตถาคตานังนุปัฏฐาวาตถาคตานังอิทิตะวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพิธรรมานัตติตังตถาคตอภิสัมปุจติอภิสมิติภิสัมุจิต เตศิตรปัญญาปิฏิเวลาเอปฏิปิฏิเวลวติวิปัชติอุตตานิกรติตัพพิธรรมานุตติอิทธามโาวาามวจักปวะวัติสมนาเตปิขุภวตตปฏิตังพิโดนสุติบทสศอัติต <c oughs> กตาตะขาตติดาอติตังนาวะาขมยัมรเรตัเกนะก็ตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พูดพวงถึงตัวนี้มาถึง ยถาทีนมีนัตังปัญญาจาคตังถึงเป็นอดีตกลับแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบัญญาโยตธรรมตัทธาตถทยาปิสตีสังรังอสังขปังตังวิธรรมอนุโยเยผู้ได้เห็นธรรมมาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากเจ็บแจ้งเมื่อไงคนแก่คนป้าคนพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อาชีวะกิจจรมมโกชัญญะเมัสุเวเพราะเป็นเป็นกิจี่ต้องทำปณิยขจะรู้ความตายในพวกนี้ในหินโนสังคาตินะมหาสินะมัจนาเพราะการปฏิเสธต่อมัจราบซึ่งมีศาสนามมกย่อมมมีย่อมไม่มีสำหรับเรา อวังไม่หาลิมาตะปิ้งเรอแล้วมาตันที่ตังตังเวประเทศเรโตติตันโตอจิกเตมืวันนี้เมื่อนี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานังวันและกลคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังงวิขปะปจะว,วิคณะสัพพีสังฆารนิจสังขัยเครื่อกา,อกา,เา,ายเสใจและรูปทมนําม่ทาทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแลดับไปมีแล้วแสบไปสัปปีสังฆาลูกขาต่างๆครั้งการติดใจเลยรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้สิ้นมันเป็นลูกทุนยาเพราะเกิดเคยเราแก่เจ็บแต่ไปสัปปีธรรมานะตัติดทั้งหลายทั้งปวงเรื่งที่เป็นอากาศและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ตัไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตของย่างยืนทุหลังมันละความตายเป็นของย่งยืนอวสังมายาม่ได้แต่พังอาจะัาตายไปเดมอนนักปะอิโยสานังเมชีวิตงชีวิตของเราามมีควตายเป็นสุดรอบ ชีวิตตังเมียนี่จะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเมรณงเมียนี่จะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตับคนที่จะสังเวชออยังกายโยจะดังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโอขันปัสจักวิญญาณจุดโทอันขอาสิงเสร็จแล้วอาทิตเศษสติจากมันทับปฐวีงซึ่งแผ่นดินกะลิงขรังอีวัตรดังว่าท่อนไม้และท่นฝืนนี่รัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทาวัอุปปาทะวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้ว มีความเสื่อมไปประจำตาอุปชิตวาในรุชันติครั้งเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโข,ขความเข้าไปทางของพระนับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสาตานันจิจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มรนสุจจะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตัวเถี่ยงมรรสนี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันน,ะนั่นที่ิีมีเอถะสังสยโสไอสังเอยสังโยความสงสัยในความตอนนี้มันกับเราเลย บทส่วนไม่ตายังกิยังกิกศลังกามังสะปีหิปติหิกตังปุญญโนอัโมันตุสุนัตพุทโตเยเทวสิมิงฐานอธิคตาทิ่คยยกกาาหอนตุกตาหนรกับปมนญโมัตาปิตาตุกตาหอนตรกปมญญจโตเพียริกาตุกตาหนตุกขปมโตเพียริกาตุกตาหอนทุกขกับปมโตเพีปิสเพียขาพีเตุกตาหนตุขมิจตสเยจาริยุปเยสุกตาหอนโตรู้กัปมนิโต บทสวดปาหลวงทวดนโมุทธิตันติเติควานโมุทธิันติติควานนโมุทธิันติติควาปฏิทานภาายเทวตาสันติวิหารละวสีนุโติเอวสีนิทเปริเครติงติ่งตาธรรมมัทนะพระพนตุปุจิดาสดิงกรถทาวิหารคันติเดเทราจัมชานากรจิพิโกสลามกนาสลามกาธนาปฏิปปการามาเจตสันี้มาเจตลาสััม คูตากแต่เตตาเราวิาเปิดจันทัมาวาสักสทิทีะตาทฏิการในการนำรังเตตะไปบูตกตะตุกตะกย่งถ้ตุจะังรังนโมธรรมธลจะุลาังูนโอตมวะอิยจยหรืยจจะอเมตตัตโมสปีปิธรรมจะนนวทิสัพพนียมะทเมหรือเตเตภาษานาตุสปีปิปนโนพุทธศาสนา บุทธศา Rabbi, สรสันามาทังพุทธิศุกรเรทิโอปัสตูที่ภารยศาสตร์สันนัมผทังเมเนตุเมทันิงมาตาปิตาจังเอ็มมาตาปิตาจัดจังนิจังลักติปตะกังอิทังธมินันจปิจังนังตุตปมะพาเทว่าตาอยู่เช่นนักขาปตายะ่นขาิจตปะตาที่พิยาศกประตาทิ่สกาหุนสุติปิปะเนโนเอ่ตะวตาจามีหฮเอเสัมปตัมยึสัมปะหังสัพีเดวานนโมตุตุตัปัะสัปปติทิจารถานังรัตนตุตุ มอดสะังสะังขลังละเถรตตาสัปะุธานุภาวินะสดีหงตุนตลังมดสะังสะังขลังละตัเรตตาสัปะุธรรมานุภาวินะสดีหงตุนนตลังมดูสะพังสะังขลังละรตตาสับปะสังฆนุภาวินะสถีหงุ่นตุนเตลังถ้าเปร้ัะตับจนายจังพลังอลังตัณห์จะตีนั้นละขมินไม่ตโตถ้าเปร้รัประทับเจนนายจยังพลังหัตันจะตีนั้นละขมิเนตโตถ้าเปรีพูะรับประทังเจนนายแ พระประตปจิณาจยอย่างพลังหลาตนันจะติชินัละขบัิทตปโตถ้าพระเจปตาปจิณาจยอย่างพลังหลาตนันจะติชินัละขบัิทตปโตถ้าเป็นพระเาประตาปจิณาจยอย่างพลังลาตนันจะติชิ่นนั่นแหละขบันิทัตปโตถ้าเป็นพระเจ้าประตาปจิณญาจัยอย่างพลังลาตนันจะติชินัละขบัิทตปโต ด้วยอำนาจในบุคคลนี้ข้าพเจ้าได้สวดสัตญาพระพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอธิประวัยเป็นพระฤาษีสนแด่สมเด็จแห่งจักเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเสด็จสู่วรรค์ขลายขอให้ส่งในบุกุศลนี้จงเป็นสัตว์สิ้งคนแก่ข้าพเจ้าให้แก่คลาดปลอดภัยจากทุกศพโรคเฝ้านาฬิกปวงให้มีแหล่งรายได้สจิลมั่นคงเป็นสมาชิคอันเจ้าธรรมกับว่าไม่มีอุจจารย์ยกยุขอยาเรื่องเก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นในพระธรรมพระธรรมคำสอนใงสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอที่พระบิดาทั้งหลายเพื่อได้นโมทนาสาธุการในกุศลนี้ปวดประสิทธิปภาษาถรพลน้ำส coating, ่งอนุภาพมงคลไปสู่ทั้งหูดความเพื่อแต่ยอดสิทธิและฝ่ายไทยและฝ่ายลาวต้องถึงวัตถุมงคลทั้งหมดที่สามปีมูลได้จากสังเกนที่เป็นรูปฐานอนุภาพเทวานุภาพแลือดฐานุภาพอนุสิตเลยผลให้ประสิริมงคลแก่ผู้ปกครองและผู้ชาติทุกการเถิด